น่าจะครึ่งชั่วโมง
ไปกินข้าวกิน
จ้า
ดำก็เราดำ
ข้าว
เพราะนั้น เอฟ ซีเบนใช่ไหมคะซื้อของให้ยาย
ดำเออดำแล้วก็ต้องมาดำเกี่ยวก็ต้องมาเกี่ยว
ดำแล้วต้องเกี่ยวแบบนี้
ไม่ถอนกล้าเราก็ถอน
นี่นะคะ มาถึงกินข้าวกัน
ไม่พอดีทิ้ง
ดำเราก็ด
นะคะ
พอดีทิ้งไว้ให้ให้ให้เกี่ยวนิดนึง
ำ อุ้ยสวัสดีค่ะป้าแตงโม
อ๋อจ้าสวัสดีจ้า ให้เกี่ยวนิดหนึ่งทำไมเอาไว้น้อยแท้
อ่าป้าแยง เอาได้ยังมากินเนาะ
ไม่
อืม
ไม่
มามามากินข้าวน้ำกันไปไปไป
จริงๆที่จริงก็ว่าจะเกี่ยวแหละ
นี่ไงย่าแม่ดาเก็บผักมา
ที่จริงก็ว่าจะเกี่ยวแหละ แต่พอดีเห็นว่าเอาเกี่ยวมาก็เลย
เอ
เอาเดี๋ยวก็เกี่ยวไว้ให้เกี่ยวด้วย
อเกี่ยวรอกันรอกัน
อืม
รอ
นะ
เอาเกี่ยวมาแล้วนะเต็มอยู่
อืมเอาเกี่ยวมาแล้วก็เกี่ยวได้ค่ะเกี่ยวได้
ก็คิดถึงอยู่นะ
เกี่ยวได้
ค่ะ
ก็คิดถึงนะ
เกี่ยวได้ เกี่ยวได้
พอมาเดี๋ยวจะทิ้งมัน
เดี๋ยวนี้กินข้าวข้างบน
ได้หมกปูหมกปลามาบ่นี่พักกลับนี่ โอ้เอามาเอามา
พอย่าชิยิ่งชอบ
แต่ว่าต้องไปล่างก่อนเด้อน่ะล่างในล่างในก๊อกก่อนเด้อ
เอาให้ได้หมกปลา
ย่าชิยิ่ง
เออ
นี่นะคะ จะก
ไม่ไดิ
น้ข้าวแล้วนะคะ
บอก
กกอกมานะคะ
อ่าไม่มีหมกปลา โอ้งามแต่เนาะ
โอ้จะนั่งกินข้าวกันแล้ว
กินข้าวปลาปลากินแล้วบอกข้าวปลากินน้ำเดือดปลา
ย่างค่ะไปไปไป
ยังค่ะ
กินด้วยกันไป
ตามสบาย พริกหัวโปกบ่
ว่า
โอ้ยมือนี้นะเฮ้ย หัวโป่งนะสงสัยไม่มีแล้ววันนี้นะ
หัวโปกบ่มีบ่
ว่าสิว่าสิเก็บผักไปลวกไหม
ไม่มีเพราะว่าไม่มี
หัวโปกบ่มีเพิ่นว่า
มันไม่ลวก
ว่ามันทำหัวโปกมาให้ยายกินอร่อยวันนั้น
ไม่ลวกเลย
ขอบคุณนะคะ ให้ดอกไม้มานะคะ ขอบคุณค่ะนะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ไม่ได้จอด
อ้าวไม่ได้จอด
ยาก็มาถึงแล้วนะคะ
ไปไปไม่ได้ไปลวก
สวัสดีค่ะ ลูกข้าวเหนียวนะคะ
ท่านหมอคือแกแล้ว
ทานทานทาน มันเช้าอยู่
ร้อนร้อนเร่งเลยบ่
จ้าร้อนเลย
อันนั้นก็รีบวิ่งเลยนะคะมาเร็ว
ได้ประดาเร็วอยู่แล้ว
อ๋อมาถึงก็กินข้าวเสร็จก็ลำบ่ย่า
มาเร็วทอดเนื้อนี่นะ
ลำกี่รอบวันนี้คะ
สองรอบค่ะ
อืม ลำสองรอบ
ว่ากินไม่ทัน
นี่ครับ
เลยไม่ได้ไปศาลเนาะย่าเลยไม่ได้ไปศาลนะเที่ยวนี้
แต่เริ่มว่าอยู่นี่แหละนี่ เริ่มไปไหมไปเขาสิ แม่ทำไมไปนะมันนานถึงแต่ได้
บ่
แตงไทย
เพิ่นรู้จักพูดด้วยบ่
มันแตงใหญ่อยู่
เดี๋ยวฝากอินเด้อขอไปลวกผักกันเด้อ
โอ้แกงเงี้ยวพี่น้องเอ้ย
จ้า
สุดยอดแซ่บมา
เอาคืนนี้
มา มานั่ง
เอ๊ะพวกเราคนไม่ขาย
ข้าวด้วยกันนะคะ
เอาไอ้เข้ามาเข้ามาดู เป็นได้อะไร แกงหมู แกงหมูละมาก
มา เอามา
บ้านกกอกมาถึงจำปาดง
อาบอกให้แม่ดาไปลวกผักแล้วกินปะมันจะบอก เอา มันสร้างหวาเนี่ย
บ้านกกอกมาถึงทุ่งนาลุงพล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเด้ออัน
โอ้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 
ไว้ดีเถอะเนาะดีเถอะเนาะ ฮะเฮ้ยลมมันถึง
เต็มเต็มเลย
แอนไปไหนแล้วมาเด้อ
มาพี่น้องกินข้าว อ่ะเฮ้ย
มันหักมันมาเนาะ
ไม่ได้หั่นแล้วโห
เอามามาเฮ้ย อันไหน ข้าวเออ พวกเธอกินจนเบาข้าวเลย
กกอก
เออ
กินได้นางนาแล้วตำหอม
ชี้ได้จ้ะ กินแล้วบ่
ถึงนาลุงพล
โอ้มันนี่ไม่ได้เจียวนะปุ๊
เฮ้ยเจ้าอัน ไปตลาดบอกเจ้าหอดบอกที่เราไปพลาดบอก ไปตลาดนั้น อันนั้น
แล้วดอกมันไม่ได้เหลือหลายกระดอเฮาก็คือค่ะ
เฮ้ย เอาลงมา
ตำเฮ็ด เออได้ต้มไข่
ที่บิน
ตำเฮ็ดเพิ่มมกแม่นปุ๊ ได้หกตีดมันเก็บมา มา มันเป็นอะไร
อันว่าละต้มแล้วไม่ทันอย่างวะเพราะจังน้อยยังต้มวะไปล้างน้ำเอามาจังว่าต้ม
เฮ้ยตุ่มแดงมีตอง
เออ
เขาเห็นเขาป้านะแกงแล้วเขาแกงก็ให้ต้มญี่ปุ่นนะแกงเขาเนาะเอาเนาะ
เออนั่น
แกงเงี้ยวแกงกุ้ง
มาถึงทุ่งนาลุงพล
ไปยองเหรอ
ที่มันกินข้าวเลย ตลาดทำเนื้อ
เจอเทียมยัง
แซ่บแซ่บ
เอ้าคือไม่เอาสาดลงมาจ้ะ
เสียง
เดี๋ยวก็
อยู่ มันหลาย ของเฮาเฮา
มาเหมือนนั่นเหมือนนะ
มามาที่ร้าน กินอิ่มแล้ว
กินข้าวกันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ๋ย
มาแล้วมาเด้อ
มันมันจางนะ
มาลำเนาะวันนี้มาลำ
แกงหมู เพราะเขาว่าอยู่คนเดียว
นี่อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้ว อ๋ออิ่มแล้วเนี่ยกินนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลนะคะ
พี่กินไก่ทอด อิ่มแล้ว
ขาดเดียว
ขาดแจ่ว
อืมนะ
แจ่วมันจะจับ
เขาก็มีต่ำมาจุ่มเลย
ไม่มีผัก
ไปกินไปถึงเที่ยง